ขบวน รถเร็วที่107กลางกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยครับ อัลสตอมหมายเลขอะไรเอ่ย MTU ครับ 4136ครับ ก็ขบวน รถเร็วที่107ออกจากสถานีปากน้ำโพแล้วอีกถึงหนึ่งสถานี สูงแสง บางหัวหน้า สะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก หนองตู วิชัย พระตอน อุตรดิตถ์ศรีละอะถึงไปทาง เด่นชัยครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อเขารอขึ้นไง
น้ำไหมครับ หกแบบซี่น้ำเย็น น้ำไหมครับพี่
ขบวนรถเร็วที่108ออกมาด้วยครับ ตู้ ทางสองปากกระขัดครับ สองตู้ครับ รถบัสกัด นั่งตู้นอน สั่งสองครับสองตู้ครับ
น้ำไฟ
EA ครับ 4552ครับ ในชุดขบวน รถธรรมดา ท้องถิ่นที่เสียรางที่ 407 ครับ พรุ่งนี้วัน ทุ่มครึ่งครับ นี่ลง รถจาก ปากน้ำโพครับ